นี่ครับสูตรหมักเนื้อย่างนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ หมูเราก็ ซอย มันมีหมูอะไรบ้างแม่หมู เนื้อสันนี่
สันคอก็ สัน เนื้อสันคอก็ไอ้ข้อโต
นี่ครับ สันคอกับข้อต่อนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วแล้วก็ ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ เป็นสูตรเนื้อย่างนะครับทำกินกันแบบบ้านๆอันนี้เป็นซอสนะครับ ซอสปรุงรส เนื้อย่างทำเองนะครับนี่ครับชามใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่สูตรทำกินปีใหม่ ใส่น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชทำให้เนื้อนุ่มๆ
น้ำมันหอย
แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับนี่ครับ ใส่ลงไป ปรุงรสเป็นสูตรเนื้อย่างทำเองแบบบ้านๆง่ายๆนะครับนี่ครับ เนื้อก็ซื้อมาจาก
ใส่เกลือ
ตลาดสดๆเลยนะครับ ซื้อมาสดๆตามด้วยเกลือนะครับ เกลือปรุงรส นิดหน่อย <coughs> กิโลแม่นี่
4 กิโล
4 กิโลนะครับ วันนี้ทำกิน2บ้านนะครับ2ครอบครัวนะครับ แล้วก็ ขยำให้เข้ากัน เนื้อก็ต้องซื้อคัดแบบดีๆนะครับ สดๆจากเขียงเลยนะครับนี่ครับแล้วก็มาหมัก สูตรการหมักเนื้อย่างใครจะไปทำตามก็ได้นะครับ สูตรนี้ ไม่ได้หวงนะครับ ช่องของเราทำกินแบบแบ่งสูตรอยู่แล้วครับ จะเป็นเมนูหลากหลายนะครับ วันนี้ก็มาเนื้อย่าง ช่วงปีใหม่ ทำกินกับครอบครัวนะครับ เติมน้ำเปล่าเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นสูตร แล้วก็คลุกเคล้าต่อให้เข้ากันนะครับ
ให้ มันเข้าเนื้อ
เติมเท่ากับผสม เครื่องปรุงให้มันเข้าเนื้ออีกนิดนึงนะครับ เป็นส่วนละลายของน้ำนะครับ นี่ครับ ให้เกิดความเข้มข้นมาก แล้วก็ให้เนื้อมันนุ่มด้วยนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับการหมัก นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ หมักเสร็จแล้วเนื้อย่าง สูตรทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆเดี๋ยวเสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบอื่นต่อเลยนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำซุปนะครับที่เราต้มไว้ ก็เป็นหัวไชเท้าแล้วก็กระดูกหมูนะครับต้มน้ำซุป นี่ก็เป็นผักรวมนะครับก็มีผักบุ้งผักกะหล่ำผักกาดนะครับต้นหอมแล้วก็วุ้นเส้น นี่เป็นเนื้อที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะทานแล้วนะครับนี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับก็มีพริกกระเทียมแล้วก็ น้ำกระเทียมดองนะครับปั่นเสร็จแล้วก็ปรุงให้ได้3รสนะครับ ก็จะมีความเข้มข้นนะครับน้ำจิ้มนี่ครับหมูหมักเสร็จแล้ว ก็มาย่างเนี่ยครับ กินกันแบบนี้แหละครับ ก็ย่างกินกันร้อนๆนะครับ เนื่องในวัน ขึ้นปีใหม่นะครับปี 2566 นะครับปีกระต่ายนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับทุกท่านที่ เข้ามาดูนะครับเข้ามาชมนะครับแล้วก็ ให้คำแนะนำหรือ เข้ามา ทักทายกันนะครับก็ ช่องของเราก็เป็นช่องที่ว่า สไตล์แบบบ้านๆนะครับนี่นะครับดูการกินก็นั่งกินแบบบ้านๆนะครับ ก็ ใช้การบรรยายเอานะครับเพราะว่า มีเสียงรอบข้างที่ค่อนข้างที่จะดังนะครับ ก็ มานั่งกินแบบนี้ครับ เห็นไหมครับกินง่ายๆก็เนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็น้ำจิ้ม เด็ดเลยนะครับเพราะว่าเราทำเองนะครับเราจะปรุงเข้มข้นขนาดไหนก็ได้นะครับ ก็ ถือโอกาสนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ2566นะครับขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในชีวิตนะครับประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ครับก็กินไปนะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปขอบคุณนะครับ สำหรับปี 65 นะครับที่ เราทำมาแล้วก็ทุกคนก็ดูๆแล้วก็ ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ อาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับสวัสดีครับ